สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการส่องนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับรวมไปถึงตัวละครใหม่ที่จะทำการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาส่องรายละเอียดกันล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือมีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้ยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปภายในเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาพูดถึงนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับโดยในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับก็จะทำการอัปเดตนะครับในวันเสาร์นะเวลาประมาณ 5:00 ถึง 10 โมงเช้านั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเวลาในการอัปเดตโดยเฉลี่ยของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับซึ่งนะครับในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับต่างๆอยู่ประมาณ 3 หัวข้อนั่นเองนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆโดยในหัวข้อแรกนะครับที่จะเป็นการอัปเดตในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Easter Event นั่นเองนะครับหรือว่ากิจกรรม Egg Hunt ที่กำลังจัดขึ้นนะครับภายในเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ทางเกมทำการอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวกิจกรรม Easter Event หรือว่ากิจกรรม Egg Hunt เนี่ยนะครับก็จะถูกลบออกมาจากภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนที่นะครับยังไม่ได้ฟาร์มนะครับหรือว่ายังไม่ได้ของรางวัลนะครับตามที่ตัวเองเนี่ยนะครับตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยนะครับก็รีบฟาร์มกันสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าหลังจากที่ทางเกมได้ทำการอัปเดตในวันเสาร์แล้วเนี่ยนะครับทางเกมเขาก็จะนำเจ้าตัวกิจกรรม Easter Event เนี่ยนะครับออกไปจากเกมแบบถาวรเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัว Event Store หรือว่าจะเป็น Event Mission ต่างๆเนี่ยนะครับที่เราสามารถที่จะทำภารกิจแล้วก็รับตัวละครนั้นๆได้เนี่ยนะครับก็จะถูกนำออกจากเกมทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับดังนั้นหากเพื่อนๆท่านไหนที่ยังทำอีเวนต์ไม่เสร็จหรือว่าทำ mission ไม่เสร็จรวมไปถึง ยังดองเจ้าตัว egg หรือว่าไข่ที่เป็นค่าเงินในกิจกรรมอีสเตอร์เอาไว้อยู่เนี่ยนะครับก็แนะนำให้รีบใช้รีบแลกกันนะครับเพราะว่าหลังจากวันเสาร์นี้เนี่ยมันก็จะถูกนำออกจากเกมทั้งหมดเลยนั่นเองรวมไปถึงเจ้าตัว egg ที่เป็นค่าเงินในกิจกรรม Easter Event ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการรีเมคตัวละครนั่นเองนะครับโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครเก่าได้ถูกนำมารีเมคหรือว่า redesign ใหม่นั่นเองนะครับนั่นก็คือเจ้าเปโรนั่นเองนะครับเจ้าเปโรนะครับหรือว่าเจ้านกจิ๋วสีขาวที่เราเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้พบเห็นในเกม Creature of Sonaria บ่อยสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆจะถูกนำมารีเมคหรือว่า redesign นะครับในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเปโรนะครับหลังจากที่ได้ทำการรีเมคหรือว่า redesign มาใหม่แล้วเนี่ยนะครับเจ้าเปโรเนี่ยนะครับจะถูกปรับให้เป็น creature ที่อยู่ใน tier 1นะครับแล้วก็กลายเป็น creature ประเภท herbivore นะครับแล้วก็ status นะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้าเปโรเนี่ยนะครับก็จะถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ยังไงหากมีเจ้าเปโรไว้ในครอบครองเนี่ยนะครับเพื่อนๆวันเสาร์ก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับว่าเจ้าเปโรเนี่ยนะครับจะดูดีมากขึ้นแค่ไหนนั่นเองนะครับและก็ในส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่ 3 ก็คือตัวละครใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆที่จะถูกนำเข้ามานะครับในสัปดาห์นี้ให้เป็นตัวละครใหม่ประจำวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือ creature ที่มีชื่อว่า Bolatra นั่นเองนะครับโดยเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับให้เป็นตัวละครใหม่ประจำวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature นะครับที่เป็นประเภท Time Creature นั่นเองนะหรือว่า creature แห่งกาลเวลานั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับสามารถรับเจ้า Bolatra ได้นะครับโดยการใช้แต้มแห่งกาลเวลาเนี่ยนะครับในการแลกซื้อเจ้า Bolatra ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่านึกไม่ออกเนี่ยนะครับก็ให้นึกถึงเจ้า Hellion Warden นะครับหรือว่าเจ้าเซราเดะอะไรพวกนั้นนั่นเองนะครับก็เจ้า Bolatra เนี่ยก็มีวิธีนะครับในการได้รับเช่นเดียวกันกับเจ้า Boreal Warden อะไรพวกนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวแต้ม Time Gacha เนี่ยนะครับเราสามารถรับนะครับหรือว่าหาได้จากการที่เราเนี่ยนะครับออนไลน์อยู่ในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะซึ่งในทุกๆ 1 นาทีเนี่ยนะครับที่เราทำการออนไลน์เนี่ยเราจะได้รับเจ้าตัวแต้ม Time Gacha เนี่ยนะครับมา 1 แต้มนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะสะสมนะครับเพื่อนำไปแลกเจ้า Bolatra ได้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่อยู่ใน tier 3นะครับแล้วก็จะเป็น creature ที่อยู่ในสาย carnivore หรือว่ากินเนื้อนั่นเองนะครับโดยรูปร่างหน้าตาของเจ้า Bolatra เนี่ยก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับเห็ดนะครับหรือว่าเชื้อรานั่นเองนะครับโดยขนาดตัวของเจ้า Bolatra เนี่ยก็จะเป็น creature ที่มีขนาดตัวที่อยู่ในระดับปานกลางนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้เล็กหรือว่าไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่า gameplay ของเจ้า Bolatra เนี่ยน่าจะเป็น creature ที่จะเน้น gameplay ทางด้านพิษนะครับหรือว่าการโจมตีศัตรูให้ติดพิษเป็นหลักนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดของเจ้า Bolatra เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ทางเกมเนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์นี้เลยละกันนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมี creature ตัวใหม่เนี่ยนะครับเพียงตัวเดียวก็คือเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับอันนี้แถมนิดหนึ่งนะครับซึ่งทางผู้พัฒนาเขาเพิ่งได้ทำการประกาศออกมานะว่าเร็วๆนี้เนี่ยนะครับโอปาริเจียนนะครับหรือว่าเจ้า วาฬยักษ์ของเราเนี่ยนะครับจะได้ทำการ redesign นะครับหรือว่ารีเมคใหม่นั่นเองนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตารวมไปถึง status ต่างๆของเจ้าโอปาริเจียนเนี่ยนะครับจะทำการปรับปรุงนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับวันที่ทางผู้พัฒนาเขาจะเริ่มทำการรีเมคเจ้าโอปาริเจียนเนี่ยนะครับจะเป็นวันที่5นะครับในเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะหรือว่าวันที่ 5 เดือนหน้านั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรารอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะว่าเจ้าโอปาริเจียนเนี่ยนะครับจะถูกรีเมคหรือว่า redesign ให้ออกมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาน่าจะทำการอัปเดตนะครับเจ้าโอปาริเจียนในวันที่ 11 พฤษภาคมนั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้รับชมกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเอาไว้เนี่ยนะครับก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าโอปาริเจียนเนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตหรือว่าทำการรีเมคเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในเรื่องของเจ้าโอปาริเจียนกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตนะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่นะครับกำลังฟาร์มกิจกรรม Easter Event เนี่ยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆแล้วก็รีบฟาร์มนะครับแล้วก็รีบรับของรางวัลกันด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าหลังจากวันเสาร์นี้ก็จะไม่สามารถรับของรางวัลได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากร้านไว้ในคลิปนิดหนึ่งสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ creature สายพันธุ์ต่างๆรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop เองนั่นเองนะครับทางเราเนี่ยนะครับมี creature มากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะครับเพื่อนๆแล้วก็โทเค็นนะครับที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายเลยนั่นเองนะหากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเนี่ยนะครับสามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อเข้าไปสู่หน้าร้านของเรานะครับแล้วก็สามารถกดที่แชทนะครับเพื่อสอบถามแอดมินได้เลยนั่นเองนะครับก็จะมีแอดมินเนี่ยนะครับคอยให้บริการเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับยังไงหากสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ